สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Happy health กับอุ๊นะคะ ช่องที่จะนำสาระสุขภาพดีๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ในทุกๆวันนะคะ อุ๊เองนะคะ ตั้งแต่เริ่มมาทำช่อง Happy health กับอุ๊นะคะ ก็ยอมรับเลยนะคะว่าตัวเองนะคะ ก็ได้รับสาระความรู้สุขภาพดีๆเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่เขาบอกค่ะ ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้นะคะ อุ๊เองก็ได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น และอุ๊ก็เชื่อว่าคุณทุกคนนะคะ ที่ลองไปนำไปทำปฏิบัติตามนะคะ ไปปรับพฤติกรรมของเรานะคะ ก็ต้องทำให้คุณทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ และนั่นก็เป็นสิ่งที่อูจะรู้สึกชื่นใจมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิป และรู้สึกว่าได้ประโยชน์ และลองไปปรับพฤติกรรมของตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อูก็รู้สึกว่าชอบเป็นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะอูเองเนี่ยก็เป็นคนที่ผมเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างจะแห้ง แล้วก็มีปัญหากับผม เพราะว่าเคยไปทำสีผมค่ะ แล้วก็ทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งหยาบกระด้าง แล้วก็ชี้ฟูนะคะ จนทำให้ผมเราเสียก็ว่าได้นะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะนำมาแบ่งปันก็คือสูตรเกี่ยวกับการบำรุงผมนะคะ นอกจากที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อน หรือการทำสีผม ซึ่งจริงแล้วบางทีมันอาจจะยากนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีก็รักสวยรักงามนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเป่าผมด้วยความร้อน เพราะบางทีอาจจะต้องสระผมในตอนกลางคืนหลังเลิกงานและกลับบ้านตอนกลางคืน ก็ต้องเป่าด้วยไดร์เป่าผมนะคะ ซึ่งมันมีความร้อนอยู่แล้ว บางคนก็ผมเสียง่ายนะคะ ซึ่งก็เกิดโอกาสที่จะผมเสียมากขึ้นไปอีก ถ้าคุณเป่าด้วยอุณหภูมิจากไดร์เป่าผมที่ค่อนข้างจะร้อน ซึ่งบางทีมันหลีกเลี่ยงยาก ดังนั้นคือทางหนึ่งที่เราทำเพิ่ม แล้วทำให้ผมเราเนี่ยดูกลับมานุ่มนวลสวยงามมีน้ำหนัก แล้วก็เสียน้อยลงนะคะ ก็คือสูตรในการที่จะดูแลสุขภาพผมที่อูจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ไปชมพร้อมๆกันนะคะ แล้วลองไปทำกันดูนะคะ มาที่สูตรแรกนะคะ ที่เราจะใช้หมักผมบำรุงผมแก้ผมแตกปลายกันได้ง่ายๆนะคะ สูตรนี้เราใช้ไข่ไก่ค่ะ เพียงแค่คุณนำไข่ไก่นะคะมาตอกนะคะ ตีไข่ให้เข้ากัน จากนั้นนำมาชโลมให้ทั่วเส้นผม หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด คุณจะสังเกตเห็นได้เลยทันทีค่ะ ว่าเมื่อคุณสัมผัสเส้นผมคุณจะนุ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น เงางาม นุ่มสลวย สูตรไข่ไก่ทำได้ง่ายๆ ลองทำนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ตัวอุ๊เองก็ใช้สูตรนี้เป็นประจำเลยค่ะ เพราะอุ๊เนี่ยจะเป็นคนที่ผมมักจะแห้งแล้วก็พันกันเป็นประจำนะคะ สูตรนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ นำมาชโลมให้ทั่วเส้นผม หมักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด แค่นี้ก็จะหมดปัญหาเส้นผมพันกันนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าผมเนี่ยนุ่มดูมีวอลลุ่มมีน้ำหนักนะคะ รู้สึกสบายหัวแล้วก็รู้สึกดีมากๆจริงๆค่ะ กับสูตรนี้นะคะ สำหรับสูตรน้ำมันมะกอกสูตรนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับบุคคลที่มีผมแห้งเสียแตกปลายนะคะ เพราะว่าสูตรนี้น้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะช่วยบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึกนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น นุ่มลื่น จึงลดอาการผมแห้งเสียแตกปลายได้ดีมากๆค่ะ วิธีก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่คุณใช้น้ำมันมะกอกมาชโลมให้ทั่วเส้นผมนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วสระผมออกตามปกตินะคะ คุณจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมันมะกอก ให้คุณรู้สึกดีขึ้นมากๆด้วยล่ะค่ะ และเส้นผมของคุณนะคะ ก็จะค่อยๆฟื้นฟูลดอาการแตกปลายลงได้ดีจริงๆค่ะ และสำหรับสาวๆนะคะที่มีปัญหารังแคนะคะ และก็อยากให้ผมเนี่ยดกดำเงางามนะคะ แนะนำสูตรนี้ค่ะ สูตรมะกรูด เพียงแค่คุณนำมะกรูดมาล้างให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนำมาชโลมให้ทั่วเส้นผม หมักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด เพียงเท่านี้ค่ะ ผมก็จะนุ่มลื่นดูเงางามนะคะ วิธีการไม่ยากค่ะ เพียงแค่คุณลองไปทำดูนะคะ ได้ทั้งการขจัดรังแค ผ่อนคลายหนังศีรษะ เส้นผมก็จะดกดำเงางาม สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติที่เยี่ยมอีกสูตรหนึ่งเลยล่ะค่ะ และสูตรสุดท้ายที่เรานำมาฝากกันนะคะ สำหรับคนที่มีโยเกิร์ตติดอยู่ในตู้เย็นแล้วเนี่ย ใช้สูตรนี้ได้เลย แต่แนะนำใช้โยเกิร์ตสูตรธรรมชาตินะคะ เพียงแค่คุณล้างเส้นผมให้สะอาด นำโยเกิร์ตมาชโลมให้ทั่วเส้นผม หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด เพียงเท่านี้ค่ะ เส้นผมก็จะนุ่มลื่น ไม่แตกปลาย ไม่พันกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผมมีโวลุ่มนุ่มนวลขึ้นมากนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ ห้า สูตรที่นำมาฝากกันเนี่ย หาของได้ง่ายในบ้านของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าได้มาก พร้อมกับบำรุงผมได้ด้วยสูตรธรรมชาติ ไม่เป็นอันตราย และเพิ่มความสวยงามให้กับคุณได้อย่างประหยัดงบด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เป็นยังไงคะ ทุกสูตรที่อุนำมาแบ่งปันนะคะ ไม่ใช่สูตรที่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ละสูตรเนี่ยเป็นสิ่งของที่เราหาได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต ไข่ไก่ หรือน้ำมันมะพร้าวนะคะ และอย่าคิดว่ามันยากจนเกินไปนะคะ ตัวอูเองนะคะ ก็ใช้สูตรน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยแหละค่ะ อูชอบนำมาหมักผมนะคะ ตอนที่อูปั่นจักรยานไปด้วยในตอนเช้าระหว่างออกกำลังกายนะคะ เพราะมันประหยัดเวลา แล้วก็เวลาที่หมักแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าเวลาเราไปสระผมนะคะ ผมมันจะแบบมีความนุ่มขึ้น ความหยาบกระด้างมันก็จะลดลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันนุ่มนวลมีน้ำหนักนะคะ แล้วยิ่งอากาศแห้งๆแบบนี้ในช่วงอากาศเย็นอย่างเงี้ยนะคะ พอเราหมักผมแล้วเนี่ยไปสระมันรู้สึกดีกับตัวเราเองจริงๆค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องไปซื้อทรีทเมนต์ราคาสูงๆมาหมักผมด้วยนะคะ เพราะการดูแลสุขภาพดูแลตัวเองเนี่ยมันก็ต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ไม่มียาวิเศษอะไรหรอกค่ะที่จะทำให้คุณเนี่ยดูงดงามได้ตลอดหรือว่าดูสุขภาพดีได้ตลอด ถ้าคุณไม่ทำสม่ำเสมอ นั่นคือคีย์หลักของการดูแลตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสาระความรู้สุขภาพเกี่ยวกับการดูแลผมในวันนี้ที่อูนำมาฝากกันนะคะ สัญญาไหมคะว่าเราจะลองไปทำปฏิบัติตามกันดูนะคะ สาวๆที่ฟังกันอยู่ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดแชร์แบ่งปันให้สาวๆเพื่อนมิตรของคุณมีผมที่สวยเหมือนคุณกันนะคะ วันนี้อูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ